สวัสดีครับคุณผู้ชม กับการอัปเดตข่าวล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชา ในคิวงานที่จะมาถึงที่เดอะมอลล์โคราช ในงาน Next Word on Tour ที่รวมเอาศิลปินดังมากมายหลายท่านมามอบความสุขกันแบบถึงที่แบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ และภายในงานก็จะมีการแจกของรางวัลอีกมากมาย พร้อมกับได้พบกับศิลปินดังหลายท่านกันเลยทีเดียว อาทิเช่น คุณฝนธนสุนทร นันอนันต์ แอ้มชลธิชา ดวงตาคงทอง สมมาตรราชสีมา กุ้งสุภาพร เต้วสันต์ เบียร์คิมหัน และงานนี้นะครับ ชมฟรีตลอดทั้งงาน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เดอะมอลล์โคราช ณ วาไรตี้ฮอลล์ชั้น สาม เริ่มในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ งานดีๆแบบนี้ เอฟ ซี ตัวจริงจะต้องไม่พลาดนะครับ ไปให้กำลังใจศิลปินกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ